Mazda RX-4 งาน custom by แอด สปอยเลอร์ หาดใหญ่นะครับ สร้างขึ้นทั้งคันนะครับ งานสีสวยๆโป่งสวยๆนะครับ fitment ลงตัว คันนี้เป็นแค่กระดองนะครับ กระดองของ RX-4 นะครับ จะเรียกว่าเป็นลูกผสมก็ได้นะครับ เพราะช่วงล่างแพหน้าแพล่างแพหน้าแพหลัง ด้านล่าง จะเป็นของชุดสกายไลน์ทั้งหมดนะครับ ด้านท้ายจะเป็นแหนบหรือทิ้งหมดนะครับ ตัดทิ้งสร้างใหม่ หน้าหลังเป็นชุดคอยสปริงไปหมดแล้วนะครับ เครื่องยนต์เป็น สาม เอส Beam ทำให้ขับเล่นนะครับ ช่วงล่างนิ่งๆ พอได้อยู่นะครับ กับงานสาย custom ของทางร้าน โอเคนะครับ